สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Dextra เปิดเกมมาผมก็ยังไม่แน่ใจว่าฝั่งนั้นจะเอาแวนหรือเอาลิงมา offlane ความสามารถของ Dextra คร่าวๆ skill หนึ่งทำให้วิ่งเร็วขึ้น ว่าจะไปเลนละจะเปลี่ยนใจไปกัน buff แดงหน่อยดีกว่า ผมเห็นลิงมา offlane แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อรองเท้าชิ้นแรกเป็นรองเท้าเกราะ ความสามารถของ skill หนึ่งอ่ะนอกจากมันจะวิ่งเร็วแล้วอ่ะมันยังทำแบบนี้ได้ด้วยพอปล่อยอ่ะมันจะมีใบมีดอ่ะลงมาที่หัวของศัตรู skill สองจะสร้างความเสียหายแล้วก็ฟื้นฟูเลือดนิดนึง ต่อให้อยู่ในพุ่มหรือหายตัวเนี่ยถ้าอยู่ในระยะของ skill หนึ่งอ่ะมีดมันก็จะลงหัวทันที ทีเด็ดของตัวเนี้ยคือเราสามารถสู้ได้นานมากจนกระทั่งเหลือเลือดนิดเดียวเนี่ยเราก็กด ulti ulti เนี่ยมันจะทำให้ damage ที่เราได้รับอ่ะกลายเป็นฟื้นฟูเลือดแทน พอดีว่าตอนเนี้ยเราเจอกับลิงใน offlane แล้วคีของลิงเนี่ยถ้าเราออกเกาะตอนต้นเกมเนี่ยคีมันก็จะ damage น้อยมาก แล้วเกราะสะท้อนจะแสดงผลได้ดีกับพวกที่ใช้ skill เป็นกายภาพ บวกกับรองเท้าเกราะที่กันตีธรรมดาเนี่ยทำให้เราได้เปรียบลิงอยู่ตานี้ การที่เราใช้ skill เคลื่อนที่กับคนที่ไม่ได้ใช้ skill เคลื่อนที่เนี่ย มันสามารถทำให้เราไปถึง creep หรือว่า fight ได้ก่อนฝ่ายตรงข้าม แต่ก็ต้องดูด้วยว่าไปถึงแล้วเนี่ย skill จะ cooldown พอให้ต่อสู้หรือเปล่า ไอตัวมีดบินโคตรแรงอะถ้าตาไหนได้ผมจะลองมาเล่นดู ลิงกะจะตี carry แหละ แต่ทีเนี้ยมันตั้งค่าว่าตีตัวเลือดต่ำไง ผมเห็นแล้วลิงเข้าไปตรงนั้นมันต้องกะ warp ไปไหนแน่ๆเลยเนี่ย ก็เขาก็เล่นเก่งอยู่นะ เขารู้ว่าสู้ไม่ได้เขาก็เลยถอยไปก่อนไปกันป้อม แต่ถ้าอยู่ดีๆห้าวมาแบบนี้น่าจะมีเพื่อนมา
You have defeated an enemy.
อันนี้ถือว่าโชคดีนะที่ความเร็วในการเคลื่อนที่เราเร็วกว่าเนี่ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy
เพราะว่าเราเร็วกว่าเนี่ยเราก็เลยเล่นแบบนี้ได้ทั้งๆที่เลือดน้อยเดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าไม่เห็นศัตรู skill หนึ่งมันเช็คพุ่มได้นะครับ ได้แล้วก็สะท้อนเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ลิงกัน เดี๋ยวไปเก็บ buff ฟ้าก่อน ลิงมันน่าจะมาตี buff ฟ้าบ้างแหละ เติบมานิดนึงให้มันอยู่ในพุ่มมันจะได้ไม่เห็น แล้วมันแย่งปลาฟ้าเราไป ทุบหัวโยก มีดบินมันต้องตรงแน่ เดี๋ยวโยกนะ ถ้ามี ulti เลือดน้อยแค่ไหนก็เข้าได้นะ แผนเดิมอะเดี๋ยวมันต้องมีคนมา เอ้าไม่ไม่มีใครเลยวะ
ถอยก่อน
ลิงมาแล้วครับทุกคนไปตีกับอารัมนะ อืมคิดยังไงไปตีกับอารัม เมื่อกี้น่าจะโดนกดสะท้อนไปหน่อยนึงเลย ถ้ามากับเพื่อนที่มี damage ดีๆเนี่ยแล้วให้ป้อมตีล่อกด ulti บอกเลยว่ายืนได้นานมาก
Has destroyed a tower.
อืมผมลืมบอกไป skill passive มันอ่ะจะดูด damage ของฝ่ายตรงข้ามมาด้วยทำให้ฝ่ายตรงข้ามมาตีเบาลงแล้วเราก็ตีแรงขึ้น มันใช้ได้เฉพาะกับตัวที่เป็นตีกายภาพนะ
Team has destroyed
ลิงมันจะโชว์ปาฏิหาริย์อีกแล้ว
An
เดี๋ยวทุกคนรอดูตอนลิงมันหายตัวแล้วเราใช้ skill หนึ่งนะ มันจะบอกว่าลิงอยู่ตรงไหนเลยนะ ulti อ่ะถ้าอีกฝ่ายไม่ตีเลือดมันก็ไม่เด้งใช่ป่ะ แต่อย่างน้อยมันก็ซื้อเวลาทำอะไรได้หลายอย่าง พอสู้กับลิงได้แล้วเนี่ยก็เลยว่าจะลองออกกันเวทมั่ง ที่เลือกออกกันเวทสีเขียวก็เพราะว่าต่อให้มันโดนตีกายภาพมันก็ยังเด้งเลือดอยู่ อืมมันเห็นเราเลือดน้อยมันลำบันดาบมาเลย เจอพลังขึ้นเต่าอีกต้องกด ulti แล้วจังหวะนี้ concept การเล่นตัวนี้ของผมก็คืออะไรที่เร่งเลือดได้เอามาหมดอะ
Onslaught.
ลิงมันยืนมอบเหรอ
Dominating.
Like a wolf among sheep.
Double kill.
จังหวะดันบ้านของตัวเนี้ย ถ้า ulti ยัง cooldown อยู่แล้วเข้าไม่ได้ก็เอา skill หนึ่งอะตอดๆไปถือว่าเป็นตัวตีไกลแล้วกัน
Bloodbath. Your team has destroyed a tower. An enemy has been
แต่ลิงหาย skill รอได้เลยไม่ชอบเข้า ถ้าจะแก้เด็กต้าก็เอาพวกตีเวทหรือว่าตีไกลมา จะบอกพลังแฝง rune หรือ item ก็ไม่ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ fix จะเล่นยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอสถานการณ์แบบไหน แต่ว่ามันเก่งกับพวกใช้ skill กายภาพ